พิธาโพสต์ส่งสัญญาณถึงเพื่อไทย ผ่านมาเจ็ดเดือนข้องใจวาระรัฐบาลชุดนี้ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ พิธาโพสต์ส่งสัญญาณถึงเพื่อไทย ผ่านมาเจ็ดเดือน ไม่แน่ใจ วาระของรัฐบาลชุดนี้คืออะไร เชื่อหากพรรคถูกยุบ จะทำให้ไปถึงเส้นชัยเร็วขึ้น พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก มีความว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมา ผมไม่เคยเสียใจ ที่ไม่ได้เป็นคนบริหาร ถึงแม้จะชนะการเลือกตั้ง รวบรวมเสียง ไม่น้อยกว่ารัฐบาลตอนนี้ ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่กลางสภา ก่อนโหวตนายกครั้งที่สอง ไม่ได้เสียใจที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้าน เพราะผมเชื่อ ฝ่ายค้านก็ทำงานเพื่อประชาชนได้ ฝ่ายค้านเป็นส่วนสำคัญในระบบประชาธิปไตย ไม่ได้เสียใจ แม้ครั้งนี้อาจเป็นการอภิปรายครั้งสุดท้ายในชีวิตการเมืองของผม ผมพร้อมเดินจากไปอย่างผู้ชนะ ไม่มีอะไรค้างคาใจ ยิ่งได้เห็นเพื่อนสสรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง อภิปรายแบบนี้ ผมในฐานะอดีตหัวหน้าพรรค อดีตแคนดิเดตนายก ก็อดเบาใจและภูมิใจกับพวกเขาไม่ได้ และมั่นใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพรรค พวกเราก็ไปสู่การเปลี่ยนแปลง ที่เราทวินหาได้อย่างแน่นอน เผลอๆ การยุบพรรคจะยิ่งทำให้เราไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำ ทุก action เท่ากับ reaction ผมไม่เสียใจ แต่เสียดาย เสียดายโอกาสประเทศ เสียดายความหวัง ศรัทธา และความหวังของประชาชนที่มีต่อการเมือง เสียดายเวลาที่ผ่านไป และส่วนตัวแล้ว เสียดายความเชื่อมั่น ที่ผมในฐานะ voter ตั้งแต่ราว สองห้าสี่สอง ถึง สี่สาม เป็นต้นมา เคยมีให้กับพรรคแกนนำรัฐบาล ปัจจุบัน ที่ไม่ว่าท่านจะถูกยุบพรรคสักกี่ครั้ง ผมก็ตามโหวตให้พรรคท่านพรรคเดียว อย่างแน่วแน่มาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยน แต่เจ็ดเดือนที่ผ่านมารวมถึงสองวันที่ตั้งใจนั่งฟังมา ผมยังไม่แน่ใจว่าวาระของรัฐบาลชุดนี้คืออะไรกันแน่ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการฟาดที่แอบแรงอยู่นะคะ ซึ่งทางคุณพิธานะคะ ก็ได้บอกว่าไม่ได้เสียใจเลย ที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้าน เพราะผมเชื่อว่าฝ่ายค้านก็ทำงานเพื่อประชาชนได้ อันนี้ก็จริงอะนะคะ แต่ว่าประชาชนหลายคนนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยนะคะ ในโพสต์ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็บอกว่าเข้าใจว่าฝ่ายค้านก็ทำงานเพื่อประชาชนได้ แต่ว่าใจจริงแล้วอยากให้พิธาเป็นนายก อยากมีนายกชื่อว่าพิธา นะคะบางคนก็เข้ามาเรียกได้ว่าก็แบ่งเป็นสองฝ่ายนะคะทั้งฝ่ายที่เป็นกองเชียร์รัฐบาลนะคะแล้วก็ฝ่ายที่เป็นกองเชียร์ของฝ่ายค้านซึ่งคุณพิธานะคะก็บอกว่า เราไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เราสมทวินหาได้อย่างแน่นอนเผลอๆการยุบพรรคจะยิ่งทำให้เราไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำไปทุก action เท่ากับ reaction โอ้โหเรียกได้ว่าตรงนี้นะคะแสดงว่าพรรคก้าวไกลต้องได้วางแผนไว้ที่เรียบร้อยแล้วว่าหลังจากการยุบพรรคเนี่ยจะอาจจะตั้งพรรคใหม่นะคะแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่ามุ่งหน้าสู่สนามการเลือกตั้งอย่างเต็มเหนียวเลยยังไงคุณผู้ฟังก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนกันได้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ